เงินบ่จักบาท ให้ไปห้าร้อยมื้อเช้า
เหลือร้อยสี่สิบห้าบาท
ใช้หยังแหน่
กินก๋วยเตี๋ยวห้าสิบห้า เติมน้ำมันสามร้อย
มื้อนี้แสดงว่าเจ้าของใช้เบิดห้าสิบห้าบาท
อืม
โอ้ คือดีแท้เฒ่าเอ้ย หยอดออมสินเด้อนี่เด้อ ให้เงินผัวไปเฮ็ดงานห้าร้อยได้เงินทอนพร้อมพี่น้อง หาใช้ได้ดีปานนี้ เป็นตาญ้อดากดมคือหยังนี่ตั่วผัวอะ หือ
ยุคนี้ต้องประหยัด
ยุคนี้ต้องประหยัด
ถึงรายได้สิโอเคเลยก็ต้อง ประหยัดนะครับ ขยัน เฮ็ดงานหาเงิน
เพื่อไผ
เพื่ออนาคต ของคนที่เราฮัก
โอ้ย ซึ้งอีหลีวะ
มีเงินแล้วอยากได้หยังก็ได้ อยากได้รถดำบ่ อยากได้แมคโครบ่ ได้
เป็นตาได้ขี่ง่ายบ่แมคโคร
ง่าย
<laughs> ตอนนี้ได้แต่แขวมัน
ตอนนี้เออได้แขวแล้ว ได้บุงกีแล้วตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ได้บุ้งกี๋ติ
อืม
<laughs> สู้เด้อเฒ่าเด้อ คนผู้รู้ เมื่อยบ่เฒ่า เมื่อยก็อดเอาเด้อเฒ่าเด้อ ยังมีข้อยเป็นกำลังใจให้อยู่